สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่หมอ Doctor Car เหมือนเดิมครับทุกวันพฤหัส 4 ทุ่ม 45ครับท่านก็จะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์และนวัตกรรมยานยนต์ที่ล้ำสมัยสุดๆครับในยุคในสมัยนี้ถ้าเกิดว่าท่านจะซื้อรถตอนนี้ก็คิดให้เยอะๆนะครับว่าจะซื้อรถประเภทไหนดีนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เรื่องของรถไฟฟ้า 100% นั้นค่อนข้างที่จะทยอยเข้ามาแล้วแต่ที่ยังขาดอยู่ก็คือสถานีชาร์จไฟนั่นแหละครับมีแต่น้อยจริงๆครับนะครับรถยนต์นั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ 5 แล้วครับถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัวรถท่านถ้าวิ่งเกิน 100,000 กิโลไปแล้วเปรียบเสมือนคนที่อายุ 5 ถึง 60 ปีนะครับถ้าท่านไม่ค่อยได้ซ่อมหรือว่าท่านไม่ค่อยได้ดูแลรถท่านขับรถแล้วไม่ค่อยเอาใจใส่กับรถของท่านก็มีโอกาสที่จะไปกินข้าวลิงอยู่ข้างถนนได้หรือดับอยู่ข้างถนนได้ทำให้เป็นภาระสังคมหรือว่าเป็นภาระบนท้องถนนครับถ้าชมรายการ Doctor Car แล้ว ไม่ต้องกลัวถูกช่างหลอกช่างฟันช่างต้มช่างตุ๋นช่างที่ไม่มีจรรยาบรรณเราต้องช่วยกันปิดอู่ไปครับถ้าท่านใช้รถยี่ห้ออะไรท่านก็หาช่างที่จบมาจากการซ่อมรถยี่ห้อนั้นแหละครับนะฮะจะเป็นหมอเฉพาะโรคและก็พวกนี้เขาจะมีความชำนาญและเขาก็จะเก่งนะครับเอาละครับในเรื่องของนวัตกรรมยานยนต์ที่ล้ำสมัยและก็ทั่วโลกเขายอมรับ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจกับคนไทยทั่วประเทศครับเพราะว่ารถไฟฟ้าค่ายยักษ์ใหญ่จากประเทศจีนจะมาร่วมหุ้นกับคนไทยนี่แหละครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากๆสำหรับคนไทยทั่วประเทศเพราะว่าจะได้รถที่เป็นรถไฟฟ้า 100% ในราคาย่อมเยาด้วยเป็นรถไฟฟ้าค่ายไหนท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกับพี่หมอในเบรกหน้าครับ เอาละครับพี่หมอมานั่งคอยชมอยู่นี่แหละครับกับค่ายยักษ์ใหญ่ของประเทศจีนที่เป็นผู้ผลิตรถ EV 100% ที่ติดอันดับ 1 ใน 3 ที่เป็นยักษ์ใหญ่ของค่ายรถยนต์ที่ผลิตรถไฟฟ้าหรือรถ EV 100% ที่ประเทศจีนนั่นแหละครับนั่นคือบริษัท GAC Aion นะครับโอ้โห บริษัทนี้ต้องบอกว่าผลิตรถออกมานะครับ ก็ทั่วโลกนั้นยอมรับครับในเรื่องของรถ EV หรือรถไฟฟ้าที่มีรูปทรงที่สวยมากๆ และก็เป็นรถที่สมรรถนะดีและก็ในเรื่องของเทคโนโลยีนั้นล้ำสุดๆนะครับ ได้มาร่วมทุนกับคนไทยครับ กับบริษัทโกอินทิเกตประเทศไทยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทของคนไทยแท้ๆครับ ลงนามร่วมกันไปแล้วครับ เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมานี่เองครับ และที่มีกระแสข่าวมาครับว่าในรถค่ายนี้ครับจะเปิดตัวที่เมืองไทยในรุ่นแรกของเมืองไทยเลยครับนะครับ อาจจะเป็นปลายปีนี้ครับ ก็คือรุ่น GAC Aion Y Plus นะครับ โอ้โห นี่แหละครับ รูปทรงเป็นอย่างไร สวยแค่ไหน ภายในหรูหราอลังการ แค่ไหน ไปชมพร้อมๆกับพี่หมอ Dr.Car กันเลยดีกว่าครับ
นับเป็นความเคลื่อนไหวของอุตสาหกรรมยานยนต์อีกครั้ง หลังจากบริษัทผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติจีนเข้ามาลงทุนในประเทศไทย ด้านการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า 100% โดย GAC Aion หรือ Aion ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงร่วมมือทางธุรกิจกับบริษัท Go Integrate ของประเทศไทย เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาสำหรับ Aion เป็นบริษัทในเครือของกวางโจวออโตเมทีฟกรุ๊ปบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ติดอันดับ 1 ใน 3 ของจีน และรถยนต์รุ่นแรกที่คาดว่าจะเปิดตัวในบ้านเราอีกไม่นานนี้ คือรุ่น GAC Aion Y Plus รถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์แบบ 5 ที่นั่ง GAC Aion Y Plus มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัย ภายในห้องโดยสารให้บรรยากาศเรียบง่าย วางแผงคอนโซลเรียบโล่ง ไร้ปุ่มกด ยกเว้นไฟฉุกเฉิน ตรงกลางติดตั้งจอมัลติฟังก์ชันขนาด 14.6 นิ้ว คู่กับมาตรวัดดิจิทัลขนาด 10.25 นิ้ว เพื่อแสดงข้อมูลที่จำเป็นสำหรับคนขับ เบาะนั่งจะมีการตกแต่งถึง 5 แบบ โดยจะขึ้นอยู่กับสีตัวถังภายนอกที่เลือก ด้านขุมกำลัง GAC Aion Y Plus มาพร้อมกับการติดตั้งมอเตอร์บนเพลาหน้า ขับเคลื่อนล้อหน้า ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 225 นิวตันเมตร จ่ายไฟด้วยแบตเตอรี่ 2 ขนาด คือขนาด 63.9 กิโลวัตต์ ระยะทางวิ่งที่ 510 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และขนาด 76.8 กิโลวัตต์ ระยะทางวิ่งที่ 610 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และนี่คือ GAC Aion Y Plus รถยนต์ไฟฟ้าอเนกประสงค์แบบ crossover 5 ที่นั่ง ที่กำลังจะเปิดตัวในบ้านเราอีกไม่นานนี้
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ GAC Aion Y Plus ครับที่เป็นค่ายรถยักษ์ใหญ่ร่วมทุนกับคนไทยครับ ที่ต้องบอกว่าท่านนั้นอดใจรอได้เลยครับ คาดว่าในปลายปีนี้ได้ทดลองขับกับค่ายนี้ครับนะครับ ก็ต้องบอกว่าเตรียมตังค์ไว้เลยครับ รับรองว่าไม่ได้สูงอย่างที่คิดและก็ คงจับต้องได้แน่นอนครับนะครับอ่ะมาครับมาคุยกันถึงเรื่องของซ่อมรถยนต์ครับพี่หมอนั้นเป็นช่างซ่อมรถยนต์มา 30 กว่าปีครับออกมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องของรถยนต์ครับวันนี้มีคำถามมาเยอะฝากไว้ใน Facebook Dr. Car ใน YouTube Doctor Car Channel ก็เยอะมากๆครับในเรื่องของอาการรถที่วิ่งไม่ออก รถที่มีอาการวิ่งไม่ออกนั้นไม่มีอะไรมากมายครับนะครับถ้าเป็นช่างนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆเป็นเรื่องหมูต้องทำในเรื่องของ basic ก่อนครับอันแรกเลยก็คือเครื่องยนต์นั้นต้องแยกก่อนครับว่าเป็นเครื่องยนต์เบนซินหรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้กับเรื่องของหัวเทียนเป็นอันดับหนึ่งครับอันดับที่2อาจจะเป็นเรื่องของหม้อกรองอากาศที่ขาดไม่ได้เลยครับเครื่องยนต์ทุกค่ายทุกยี่ห้อไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินต้องมีหม้อกรองอากาศนะครับหรือไส้กรองอากาศนะไส้กรองอากาศนั้นเป็นตัวที่ทำให้อากาศนั้นเข้าไปในห้องเผาไหม้เยอะที่สุดนั่นคือออกซิเจนครับนี่แหละครับคือหลักการง่ายๆของเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลนะครับวันนี้มาดูตัวอย่างครับกับรถคันนี้ครับที่เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลรถเครื่องยนต์ดีเซลนั้นต้องบอกว่าต้องการออกซิเจนมากที่สุดครับกับรถสมัยก่อนนั้นเขาจะไม่มี turbocharger นะครับเขาจะมีการดูดอากาศทางท่อร่วมไอดีอย่างเดียวแต่ในดีเซลรุ่นใหม่ๆเขาจะมี turbocharger นะครับในเรื่องของการดูดอากาศแบบรุนแรงเข้าไปยังห้องเผาไหม้และก็จุดระเบิดภายในห้องเผาไหม้หรือบนหัวลูกสูบนั่นแหละครับนะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆในเรื่องของอากาศถ้าเกิดว่ารถของท่านขับไปแล้วนะครับท่านเติมคันเร่งปุ๊บลงไปแล้วไม่มีการตอบสนองหรือตอบสนองช้าหรือว่า top speed ช้านะครับก็ดูอันดับแรกเลยครับก็คือดูที่ตรงกรองอากาศนะครับตรงนี้กรองตัวนี้นะฮะ นี่แหละครับคือกรองอากาศเห็นไหมฮะ รถรุ่นใหม่ๆนั้นกรองอากาศนั้นจะถี่ยิบเลยครับไม่เหมือนกับรุ่นเก่าๆหรือเครื่องยนต์ที่ไม่มี turbocharger ก็จะมีกรองอากาศที่ห่างกว่านี้เครื่องยนต์ที่มี turbocharger นั้นที่เขาทำออกมาถี่ยิบแบบนี้เพราะว่าเขาต้องการกรองแบบละเอียดมากๆนะครับถ้าเกิดอากาศเข้าไม่เพียงพอทำให้ตัวอากาศและก็น้ำมันนั้นผสมกันแบบไม่ได้มาตรฐานเขาก็เลยสั่งเครื่องยนต์ไม่ให้มีการ top speed หรืออัตราการเร่งที่รุนแรงเกิดการสึกหรอเยอะนะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นเก่าๆนั้นทำให้เครื่องยนต์นั้นสึกหรอเยอะนะครับหรือกินน้ำมันเครื่องก่อนกำหนดนะครับตรงนี้นี่ครับคือกรองอากาศคันนี้ที่เร่งไม่ออกนี่พี่หมอนะฮะ ก็ต้องขอเปลี่ยนกรองอากาศก่อนเลยถ้าเกิดว่าดำแบบนี้นะครับอ่ะ มาผู้ช่วยนิดขอ กรองอากาศนะครับนี่แหละฮะคือกรองอากาศที่เป็นของใหม่นะครับที่เป็นของใหม่เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นกรองอากาศที่อากาศนั้นจะเข้าไปได้เต็ม 100% หรือว่า ท่านใดนะครับที่จะประหยัดเงินนะฮะถ้าเกิดว่าดำมากๆแล้วนะครับก็เป่าได้นะครับแต่เป่าแล้วต้องเอามาส่องกระแดดดูครับนะฮะส่องกระแดดดูว่าการมองทะลุช่องนี้เห็นแสงก็แสดงว่า กรองอากาศนั้นยังไม่ตันมากนะครับหรือว่ายังพอใช้ได้ใช้เป่าก็ได้ครับนะฮะเป่าก็ได้แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัด ไม่มีเครื่องเป่าลม ไม่รู้จะทำยังไง ก็ นี่แหละครับเคาะเคาะเคาะอย่างนี้ก็ได้นะครับนะฮะเคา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 ะก็ได้นี่คือเหตุสุดวิสัยนะครับแต่จริงๆแล้วห้ามทำนะครับพวกไส้ในนั้นจะมีการบิดตัวนะครับหรือว่ามีการเสื่อมสภาพหรือแตกได้นะครับทางที่ดีแล้วก็ใช้ลมเป่านะครับเป่าย้อนออกมาแต่เหตุสุดวิสัยถ้าไม่มีจริงเคาะกับพื้นก็ได้ครับนะฮะอย่างนี้ก็ได้ครับ นะครับกลับหัวกลับท้าย นี่นะฮะเห็นไหมฮะ ออกมาเป็นก้อนๆเหมือนกันครับ นะฮะออกมาเหมือนกันนี่นะ ก็ถือว่าเป็นวิชาช่างในการช่วยในเบื้องต้นในเรื่องของการที่ให้อากาศออกซิเจนนั้นเข้าไปได้เต็มที่กับการเผาไหม้ของเครื่องยนต์นี่แหละครับ คือสิ่งที่ท่านเอาไปทำเองก็ได้ง่ายๆนะครับบางทีแล้วก็อาจจะมีเครื่องมือติดไว้บ้างนะครับเช่นไขควงสักหนึ่งตัวนะครับกับรถรุ่นใหม่ๆก็จะมีกิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกเปิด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 ก็เป่านะครับเอาไปเป่าเป่าลมแล้วก็แถมให้อีกนิดนึงครับถ้าจะให้ดีก็เป่ารังผึ้งหม้อน้ำด้วยแล้วกันนะฮะจะได้ช่วยในเรื่องของการยืดอายุการใช้งานของคอมแอร์น้ำยาแอร์ไม่เดือดแล้วก็เรื่องของการระบายความร้อนของหม้อน้ำ ทำให้เกความร้อนนั้นไม่ขึ้นและก็แอร์เย็นขึ้นด้วยนี่แหละครับคือสิ่งที่พี่หมอนั้นได้แนะนำแบบเทคนิคง่ายๆเอาไปใช้กับรถของท่านได้เลยถ้าเกิดว่าท่านเปลี่ยนกรองอากาศรับรองว่าจะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้แน่นอนนะครับในเรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์ก็ทำงานแบบนิ่มๆเงียบๆและก็ในเรื่องของอัตราการเร่งก็ทำให้เร่งดีด้วยและก็อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์นั้นก็จะยืดอายุการใช้งานได้ด้วยนะครับอย่างเช่นตัวกล่องเครื่องยนต์นะฮะหรือว่า Air 4 Air 4 ก็มีหน้าที่กำหนดอากาศเข้าไปยังห้องเผาไหม้ตรงนี้ก็จะทำให้ระบบการทำงานของเครื่องยนต์นั้นทำงานสมบูรณ์และก็ที่ชอบมากที่สุดเลยก็คือประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแน่นอนครับ มาพบช่วงสุดท้ายของรายการ Doctor Car ครับช่วงที่แล้วก็ซ่อมให้เห็นเลยครับในเรื่องของการที่ท่านประหยัดเงินในค่าซ่อมรถและก็เรื่องของประหยัดเงินค่าน้ำมันตอนนี้แพงมากๆนะครับก็ต้องช่วยดูแลเบื้องต้นแบบนี้แหละครับในช่วงนี้รถที่ซ่อมเสร็จก็ต้องเอาไปวิ่งบนท้องถนนไปวิ่งบนท้องถนนนั้นโอ้โหรถเยอะมากๆทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ง่ายมากๆครับท่านต้องมีบริษัทประกันภัยดูแลรถของท่านครับนะครับที่ต่างประเทศบังคับเลยครับว่าต้องมี insurance หรือประกันภัยของรถยนต์แต่เมืองไทยนั้นยังอิสระเสรีอยู่ครับถึงได้มีหัวร้อนกันทะเลาะกันเวลาเกิดอุบัติเหตุรถยนต์บนท้องถนนแต่พี่หมอไม่ครับพี่หมอทำประกันของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับทำไมพี่หมอถึงใช้ประกันภัยของไทยพัฒนาประกันภัยเพราะว่าเจ้าของบริษัทมาดูแลเองครับและดับผู้บริหารที่เป็น generation ที่2ท่านลงมาดูแลผู้ใช้บริการถึงที่เลยครับจะมาตรฐานแค่ไหนและดูแลกันอย่างไรไปฟังจากท่านผู้บริหารของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยกันเลยครับ ครับ
คุณวิรชัยบุเงินนะครับเป็นผู้จัดการสาขาชลบุรีและรวมไปถึงผู้จัดการภาคตะวันออกด้วยครับ
ครับ ภาคตะวันออกก็แสดงว่าคุณวีรชัยดูแลไปยังจังหวัดตราดสระแก้วนู่นเลยเหรอครับ
ครับผมภาคตะวันออกทั้งหมดครับ
คนเดียวเหรอครับ
ครับก็มีทีมงานครับผม
โอ้โหนี่แหละครับทำงานเป็นทีมฮะทีมเวิร์กของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับ
ชลบุรีก็เป็นหนึ่งใน
นะ
45 สาขานะครับที่เรามีไว้เป็นจุดบริการนะครับซึ่งสาขาเนี่ยคือเราไม่ใช่เน้นขายอย่างเดียว
ครับ อ๋อครับ
นะครับ สามารถทำเคลม
ครับ
ยื่นสินไหมหรือว่าปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุต่างๆได้เปรียบเสมือนสำนักงานใหญ่เลยครับ
ครับ
การมีสาขาในพื้นที่เนี่ย
ครับ
เราสามารถดูแลลูกค้าและก็คู่ค้าของเราเนี่ยได้อย่างแท้จริง
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าการทำประกันภัยเนี่ยในที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องของกฎหมาย
อ่า อ๋อเลยจริง
มันเป็นเรื่องของเงื่อนไข
ครับ
ซึ่ง
อืม
คนไทยเราทั่วๆไปเนี่ย
ครับ
ในหลายๆ ครั้งที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหรือเกิดความเข้าใจผิดเนี่ยบางทีไม่ได้มีความรู้
ครับ โอ
นะครับที่จะเข้าถึงเงื่อนไขพวกนี้เพราะฉะนั้นการมีคนของเราเองนะครับอย่างที่คุณฮอนได้เกริ่นเมื่อกี้นี้
้ครับ อืม ครับ
อยู่ใกล้ชิดคอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับเป็นอะไรที่สำหรับเราเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นคุณค่าที่เราสร้างให้กับคนไทยของเราได้อย่างดีนะครับซึ่ง
อืมครับ ครับอืม
เราก็เป็นบริษัทของคนไทย
อ่า
นะครับที่อยู่
ครับ
คู่เคียง คนไทย
ครับ
นะครับมาโดยตลอด
ครับ
ก็นี่คือ สิ่งที่เราตั้งใจทำมา ยาวนานแล้วก็ยังคงทำต่อไปแล้วก็พัฒนาต่อไปอยู่เรื่อยๆนะครับก็ณปัจจุบันก็มีอยู่
ครับครับ
45 สาขา
45 สาขา
นะครับทั่วประเทศซึ่ง
ทั่วประเทศ
ในวันนี้เราได้มาชลบุรีเนี่ยก็อยู่ภาคตะวันออกเป็นประตูสู่ภาคตะวันออกนะครับที่ถ้ามาจากกรุงเทพ
ครับ อ่า
ก็เรามี 5 สาขาในพื้นที่ไล่ตั้งแต่ชลบุรี
ครับ ครับ
นะครับไประยอง
ครับ
ไปจันทบุรีไปตราดแล้วก็มีที่โซนสระแก้วด้วยเพราะฉะนั้นให้ตัวอ้ย่างลูกค้า
ครับ โอ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายหรือหลังการขายเกิดเหตุที่ไหนเนี่ยคือคุณมีคนปรึกษาเนี่ย
ครับ
คอยปรึกษาได้อยู่ทุกจุดเลยและมันเป็นอย่างนี้
ครับ
ทั่วประเทศ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นบริษัทของคนไทยแท้ๆนะครับนะฮะ70 กว่าปีนะฮะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าดูแลคนไทยทั่วประเทศนี่แหละครับอ่ะฝากไว้หน่อยครับคุณภูมิคุณฮอนครับนะฮะช่อง
ครับ
ครับ
ทางการติดต่อหรือว่าช่องทางที่จะใช้บริการของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับเชิญครับ
ครับก็อยากจะบอกนะครับว่าลูกค้าทุกท่านจะไม่ถูกทอดทิ้ง
ครับ
ในกรณีที่เกิดเหตุอุบัติเหตุหรือว่าจะเป็นความการช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าเรามีสาขามีเจ้าหน้าที่พนักงานคอยรองรับเรื่องสินไหมตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงทั่วประเทศนะครับซึ่งช่องทางการติดต่อก็จะมีดังนี้ครับ
ครับ
call center ของเรานะครับ 022534141 หรือว่าทางเว็บไซต์ www.thaipat.co.th หรือว่าจะเป็นอีเมล contact@thaipat.co.th ครับ และก็มีช่องทางทาง Facebook แล้วก็มีทาง
ครับ
LINE ด้วยครับ
โอ้โห นี่แหละครับและครั้งหน้านะครับนะฮะคุณภูมิคุณฮอนนะฮะได้ชวนพี่หมอแล้วไปดูอู่มาตรฐานของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณภูมิมากๆครับขอบคุณคุณฮอนมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยด้วยครับนะฮะที่ดูแลคนไทยทั่วประเทศมา70กว่าปีครับและก็พี่หมอนั้นก็ต้องฝากด้วยครับกับ generation ที่3นะฮะนี่แหละครับ70กว่าปีของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับพี่หมอนั้น การันตีและยกให้2นิ้วเลยครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สุดยอด เป็นไงครับท่านผู้ชมครับเป็นทางเลือกอีกทางเลยครับนะครับของบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยต้องบอกว่าอยู่กับคนไทยมา70กว่าปีครับตอนนี้3บวกสุด work กับ2บวกสุด work นั้นโอ้โหมีคนใช้บริการเยอะมากๆครับนะครับนี่แหละครับคือรายการ Doctor Car ที่เอาสิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า อัดแน่นด้วยเนื้อหาสาระและก็ในเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์นะครับและก็เรื่องของซ่อมรถให้ท่านเอาไปใช้กับรถของท่านได้เลยครับแต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือผู้สนับสนุนรายการ Doctor Car มา 10 กว่าปีครับขอบคุณเสี่ยอ้ำครับ CL อะไหล่ยนต์ไม่มีคำว่าเก่าสำหรับคุณครับขอบคุณ FB แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศครับขอบคุณบริษัทไทยพัฒนาประกันภัยครับตอนนี้3บวกสุด work กับ2บวกสุด work นั้นมีผู้ใช้บริการเยอะมากๆครับขอบคุณ Airstream Eco House ครับอิสระของนักท่องเที่ยวครับตอนนี้ต้องบอกว่าบ้านน็อกดาวน์นั้นโอ้โหมีผู้จองเยอะมากๆและก็รถที่ลากไปเที่ยวไหนก็ได้นะครับนี่คือ Airstream Eco House ครับขอบคุณบริษัทศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับซ่อมเบนซ์ที่ไหนไม่จบมาพบกับพี่หมอ Doctor Car ได้เลยครับอยู่ที่สุขุมวิท107 ปากซอยแบริ่ง68ครับนะครับขอบคุณน้ำมันเครื่อง DTM ครับพลังแรงแซงทุกการหล่อลื่นครับเป็นน้ำมันเครื่องที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของอเมริกาครับนะครับรถที่อยู่ในเมืองร้อนอย่างเมืองไทยต้องใช้น้ำมันเครื่อง DTM เลยครับที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันเปลี่ยนกับรถเบนซ์ทุกคันที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ซ่อมเบนซ์ธนันครับนั่นคือน้ำมันเครื่อง DTM ครับขอบคุณเสี่ยโอครับ SST Auto Parts อะไหล่ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีมากกว่าหมื่นชิ้นแล้วครับนะครับก็ตัวแทนจำหน่ายโดยสหสินไทยยนต์ครับเข้าไปดูในเพจ Facebook ของสหสินไทยยนต์ได้เลยครับขอบคุณสถานีโทรทัศน์ช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 ครับท่านที่จะติดตามพี่หมอครับติดตามพี่หมอไม่ยากเลยครับเข้าไปชมใน Facebook Doctor Car พี่หมอจะมีไลฟ์สดทาง Facebook Doctor Car ครับและก็จะมีทาง YouTube Doctor Car Channel เข้าไป Subscribe กันไปสั่นกระดิ่งกันไว้เลยนะครับและก็ทางวิทยุคลื่น FM 97 MHz ครับทาง Instagram Doctor Car 23 และก็ทาง TikTok Doctor Car นะครับนี่แหละครับติดต่อง่ายๆเลยนะครับนะฮะทุกวันพุธ2ทุ่มนะครับท่านโทรเข้ามาคุยกับพี่หมอสดๆได้เลยครับนะครับอาการรถเป็นอย่างไรก็โทรกันเข้ามาถามอาการรถพี่หมอแล้วก็เอาไปซ่อมได้เลยครับนะครับวันนี้พี่หมอ Doctor Car และทีมงานขอให้ทุกท่านรวยรวยเฮงเฮงและก็ที่สำคัญรถไม่พังไม่เสียนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ